เขมรหน้าแหก สภามวยโลก WBC ยืนยันไม่รองรับกุนขแมร์ กลายเป็นข่าวใหญ่ประเด็นร้อนวงการกุนขแมร์หลังจากมีการเผยแพร่ภาพนายสเรจันทร รองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชา อวดเข็มขัดแชมป์โลก WBC กุนขแมร์โดยมีคำว่ากุนขแมร์อยู่บนเข็มขัด พร้อมทั้งมีการจัดขบวนแห่ และอ้างว่า สภามวยโลก WBC ได้ให้การรับรองกีฬากุนขแมร์ พอข่าวนี้แพร่กระจายในโซเชียลเขมร ก็มีชาวเขมรได้แสดงความคิดเห็น ทั้งร่วมแสดงความยินดีเยาะเย้ยถากถางมวยไทยต่างๆ นานา และตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก แต่ล่าสุดมีรายงานว่า WBC ประจำประเทศไทยได้ออกมายืนยันชัดเจนว่า WBC ไม่ได้ให้การรับรองกุนขแมร์และเข็มขัดดังกล่าว เป็นเพียงของที่ระลึกเท่านั้น ซึ่ง WBC ยังคงให้การรับรองเพียงมวยสากล และมวยไทยเท่านั้น ซึ่งเป็นกีฬาที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ จากสื่อข่าวกีฬาเขมร ก็มีชาวเขมร ได้แสดงความคิดเห็นกันหลากหลาย เช่น มวยไทยยัดเงินใต้โต๊ะ ให้กับ WBC ทำให้ WBC ออกมาปฏิเสธการรองรับกุนขแมร์ไปฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยครับ ความคิดเห็นของชาวเขมรท่านแรกครับ สภามวยโลกโกหกคนทั้งโลกได้อย่างหน้าด้าน โดยไม่รู้สึกอายชาวโลก ฉันรู้สึกโกรธมาก เพราะมันคือการดูถูกประเทศของเรา มวยไทย และสภามวยโลก ต้องรับผิดชอบที่กุนขแมร์ต้องเสียชื่อเสียง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ มวยไทยและสภามวยโลกทำให้กุนขแมร์เสียหายประเทศกัมพูชาเสียหน้า แล้วคนเขมรจะอธิบายชาวโลกยังไง มวยไทยและสภามวยโลกต้องได้รับโทษอย่างหนัก เพราะมันไม่ใช่เรื่องเล็ก มันเป็นเรื่องใหญ่มาก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ตอนแรกดีใจจนน้ำตาไหลพราก ที่กุนขแมร์ของเราได้รับการรองรับจากสภามวยโลก มันคือความสำเร็จและภาคภูมิใจของคนเขมรทั้งประเทศ แต่สุดท้ายก็พังทลาย เพราะความอิจฉาของคนไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ช่างน่าขบขันจริงๆ เขมรทำตัวตลกอีกแล้ว เข็มขัดปลอมก็เอามาอวดกัน นี่คือความคิดเห็นของคนไทยในโซเชียล ที่ต้องการจะเหยียบคนเขมร ให้จมดินอยู่ตลอดเวลา แนะนำสหพันธ์มวยกัมพูชา ตั้งสภามวยโลกขึ้นมาเองเลย แล้วก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า สหพันธ์มวยกัมพูชาต้องมีสภามวยโลกเป็นของตัวเอง เพื่อผลักดันกุนขแมร์ เพราะ WBC เป็นองค์กรที่ไร้ความยุติธรรม อยู่ใต้อานัตของคนไทย ที่จะสั่งยังไงก็ได้ ขนาดกุนขแมร์มีชื่อเสียงมากกว่ามวยไทย ยังไม่เห็นค่า ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ รู้สึกเสียใจมากที่เห็นกุนขแมร์และประเทศของเราถูกดูหมิ่น มันคือความอัปยศอดสูที่มวยไทยและสภามวยโลกทำกับเรา ดังนั้นเราต้องพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ เพื่อไม่ให้คนไทยทำเรื่องแบบนี้กับเราอีก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ก่อนหน้านั้นอุตส่าห์ดีใจและภูมิใจในกุนขแมร์ แม้มวยไทยและสภามวยโลกไม่อยากให้กุนขแมร์ไปถึงระดับโลกก็ไม่เป็นไร นี่คือกีฬาของคนเขมร เราต้องสนับสนุนและพัฒนาต่อไป เพื่อให้กุนขแมร์เป็นที่รู้จักมากกว่ามวยไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ โกรธมากจนตัวสั่น คนไทยขี้โกง ส่วนสภามวยโลกก็ไม่ยุติธรรม ฉันอยากให้คนไทยและสภามวยโลกได้รับการลงโทษอย่างสาสมกับการกระทำที่น่ารังเกียจนี้ แนะนำสหพันธ์มวยกัมพูชา ยื่นฟ้องศาลโลก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ตอนแรกได้ยินข่าวนี้ ฉันดีใจมากที่เห็นกุนขแมร์ได้รับเกียรติที่ควรจะได้จากสภามวยโลก มองเป็นก้าวแรกที่ดีของกุนขแมร์ แต่สุดท้ายก็เป็นแค่การละครที่มวยไทยและสภามวยโลกร่วมกันเล่นหลอกคนทั้งโลก แล้วก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า มันคือทฤษฎีสมคบคิด กีดกันไม่ให้กุนขแมร์ได้ดีกว่ามวยไทย ทั้งที่กุนขแมร์มีคุณค่า และกำลังจะเป็นที่รู้จักในสายตาชาวโลก มากกว่ามวยไทย ขอให้สหพันธ์มวยกัมพูชา อย่าไปสนใจสององค์กรนี้ เพราะมันไม่มีคุณค่ากับกุนขแมร์ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ มันน่าโกรธมาก สภามวยโลกไม่มีความรับผิดชอบ ทั้งที่ก่อนหน้านั้น ยกย่องกุนขแมร์ด้วยการให้เข็มขัดมาเป็นที่ระลึก แต่มาวันนี้กลับบอกว่าไม่รองรับกุนขแมร์ เบื้องหลังเหตุการณ์นี้คือมวยไทย อิจฉาจนทำสิ่งที่เลวมาก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ตอนแรกได้ยินข่าวนี้ก็ตกใจ กุนขแมร์ได้แชมป์โลกจากสภามวยโลกจริงหรือ ตอนนั้นก็รู้สึกทั้งดีใจและสงสัย แต่สุดท้ายก็เป็นการสร้างกระแสของสภามวยโลกที่ต้องการจะหาผลประโยชน์จากความดังของกุนขแมร์ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ มันคือกลยุทธ์ทางการตลาดของมวยไทย และสภามวยโลกที่จะใช้ชื่อเสียงของกุนขแมร์ในการหาผลประโยชน์ ซึ่งมันก็ได้ผลตามที่ต้องการ ทำให้มวยไทยและสภามวยโลกมีกระแสขึ้นมาอีกครั้ง แต่มันสร้างความเสียหายให้กับกุนขแมร์ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ไม่เคยเชื่อสภามวยโลกจะรับรองกุนขแมร์ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะสภามวยโลกไม่ได้เป็นองค์กรอิสระ เหมือนที่โฆษณาเอาไว้ องค์กรนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของมวยไทย ที่ใช้เงินสั่งให้หันไปทางไหนก็ได้ สหพันธ์มวยกัมพูชาอย่าไปสนใจ แล้วก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า แนะนำสภามวยโลกให้ต่อยอด และผลักดันกุนขแมร์ที่ดังอยู่แล้ว ไปสู่ระดับโลก แล้วสภามวยโลกจะได้ผลประโยชน์มากกว่าที่ได้กับมวยไทย เพราะอนาคตมูลค่าทางการตลาด กุนขแมร์จะมีมากกว่ามวยไทยหลายร้อยเท่า ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ สภามวยโลกยืนยันว่าไม่ได้รับรองกุนขแมร์เข็มขัดเป็นเพียงของที่ระลึกเท่านั้น เป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง และทำให้สหพันธ์มวยกัมพูชาตาสว่าง ได้รู้ความจริงว่า มวยไทยคือองค์กรที่อยู่เบื้องหลังสภามวยโลก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เมื่อสภามวยโลกไม่รับรองกุนขแมร์ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บเข็มขัดของสภามวยโลก เอาไว้ในประเทศให้เป็นเสนียด ขอให้สหพันธ์มวยกัมพูชา ส่งคืนเข็มขัดให้กับสภามวยโลกโดยเร็ว ก่อนที่แฟนกุนขแมร์จะขโมยไปเผาทิ้ง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ถึงแม้สภามวยโลกจะไม่รับรอง แต่ฉันก็ยังภูมิใจในกุนขแมร์เพราะมันเป็นศิลปะการต่อสู้ของชาวเขมร ที่ต้องอนุรักษ์เอาไว้ให้มวลมนุษยชาติ วันนี้สภามวยโลกอาจจะไม่รับรอง แต่อนาคตสภามวยโลกจะต้องคุกเข่าอ้อนวอนง้อกุนขแมร์ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ในฐานะแฟนกุนขแมร์เคยเตือนสหพันธ์มวยกัมพูชาหลายครั้งแล้ว อย่าไปยุ่งกับมวยไทย และสภามวยโลก เพราะมันจะทำให้กุนขแมร์ที่มีภาพลักษณ์เป็นศิลปะการต่อสู้ชั้นสูงเสียหาย บอกไม่ฟัง ก็มีแต่พังอย่างเดียว แล้วก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ต่อให้สภามวยโลกรับรองกุนขแมร์ก็ไม่คิดว่ากุนขแมร์จะได้ประโยชน์สักเท่าไหร่ แต่กลับมองว่าสภามวยโลกจะมาอาศัยความดังของกุนขแมร์หาผลประโยชน์มากกว่า เพราะตอนนี้มวยไทยกำลังเข้าสู่ขาลง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เป็นแผนของมวยไทยและสภามวยโลกที่ต้องการจะดิสเครดิตกุนขแมร์ทำให้ภาพลักษณ์เสื่อมเสียในระดับนานาชาติ เข้าใจมันเป็นธุรกิจ แต่ก็ควรแข่งขันกันแบบแฟร์ๆ ไม่ใช่จะใช้วิธีการที่ไร้สปิริตและต่ำช้าอย่างนี้ ความคิดเห็นของชาวเขมรท่านสุดท้ายครับ สหพันธ์มวยกัมพูชาควรทำหนังสือไปถึงสภามวยโลก ให้ออกมาแถลงขอโทษกุนขแมร์ต่อหน้าสาธารณชนอย่างเป็นทางการ และถ้าไม่ขอโทษ ก็ยื่นฟ้องศาลโลกให้ยุบสภามวยโลก แล้วสหพันธ์มวยกัมพูชาก็ตั้งขึ้นมาใหม่ นี่เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนของชาวเขมร ไม่ใช่ความคิดเห็นของคนทั้งประเทศครับ